ในทางพระพุทธศาสนา หลักของการประพฤติปฏิบัติเพื่อพัฒนาจิตให้มีความสามารถพิเศษ ยิ่งกว่าจิตของสามัญชนคนธรรมดานั้นมีอยู่ ใครที่สามารถทำได้ จิตของเขานั้นจะมีฤทธานุภาพมากมาย ที่เรียกว่ามีอภิญญา เช่นเหาะเหินเดินอากาศ เดินบนผิวน้ำ ดำดิน ล่องหนหายตัว แยกกายออกเป็นหลายคนได้ เนรมิตสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ตามปรารถนา ทายจิตทายใจผู้อื่นได้ รู้อดีต รู้อนาคต รู้เหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้มิใช่นิยาย แต่เป็นความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงคนในยุคสมัยปัจจุบันนี้หลายต่อหลายคนจะปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ก็ตาม มันก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีอยู่จริงตามที่เขาปฏิเสธไป เพราะปัจจุบันนี้ยังมีผู้ที่ทำได้อยู่อีกมากมาย เพียงแต่ท่านเหล่านั้นไม่แสดงตัวเฉยๆ เราจะรู้ข่าวคราวบ้าง ก็เพราะท่านเหล่านั้นท่านพูดแยบๆออกมานิดๆหน่อยๆ ตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านยังกล่าวว่า ไม่อยากจะพูดให้ฟังหรอก สิ่งเหล่านี้พวกตาบอดมันไม่ยอมรับกัน บางทีพูดไปก็มีโทษมากกว่ามีคุณ เพราะพวกนี้มันคอยแต่จะปรามาสอยู่เรื่อยนั่นแหละ แต่แอดมินเห็นว่าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะปกปิดไว้ ใครจะเชื่อไม่เชื่อมันขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณของเขา เราจะห้ามเขาที่ไม่เชื่อก็ไม่ได้ หรือเราจะบังคับเขาให้เชื่อก็ไม่ได้เช่นกัน สรุปว่ายกให้เป็นเรื่องนานาจิตตังก็แล้วกัน เรื่องที่แอดมินจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ลึกลับพอสมควร และก็มีข้อมูลน้อยมากด้วย เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เป็นพระอริยสงฆ์ ซึ่งในขณะที่แต่ละท่านยังทรงธาตุขันธ์แข็งแรงอยู่นั้น บางท่านอาจจะมีความสามารถพิเศษทางจิตให้หมู่ลูกศิษย์ได้ประจักษ์แจ้งบ่อยๆพอสมควร แต่บางท่านนั้นเหมือนไม่มีอะไรเลย มารู้ได้ก็ต่อเมื่อท่านละสังขารไปแล้วนั่นเอง ความสามารถพิเศษทางจิตที่แอดมินพูดถึงนี้ก็คือการติดต่อกันทางจิต คือพระอริยสงฆ์หลายต่อหลายองค์ ถึงองค์ท่านจะอยู่ไกลกันเป็นร้อยๆกิโล หรืออยู่ห่างกันคนละจังหวัด มันก็ไม่มีอุปสรรคอะไรในทางจิต ที่จะติดต่อกันไม่ได้ ท่านติดต่อกันแบบลึกๆลับๆเสมอมา บางองค์ทางร่างกายท่านป่วยหนัก นอนติดเตียงที่โรงพยาบาลหรือที่วัดก็ตาม มีสายน้ำเกลือสายออกซิเจนระโยงระยางอยู่ แต่ในทางจิตของท่านนั้นปราดเปรียวมาก สามารถไปในที่ทุกแห่งหนได้ตามปรารถนา เช่นไปเทศโปรดพวกเทพเทวดาที่จังหวัดโน้นจังหวัดนี้ ยกตัวอย่างองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน พวกเทวดาแถวแถวภาคเหนือมักจะนิมนต์ให้ท่านเทศโปรดอยู่เสมอ ตอนที่ท่านป่วยหนัก ท่านก็ยังพูดกับลูกศิษย์ลูกหาของท่านว่า เห็นผมป่วยแบบนี้ผมป่วยแต่ทางร่างกายเท่านั้นนะ แต่ทางจิตผมไม่ป่วย จิตนี้ไปในที่ทุกแห่งหนได้ ไปได้รวดเร็วเหมือนกับเราพลิกฝ่ามือนี่แหละ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปเทศโปรดเทวดาที่ภาคเหนือมา อันนี้เป็นคำพูดขององค์หลวงตาพระมหาบัว และก็องค์หลวงตาพระมหาบัวนี่แหละ เวลาก่อนที่ท่านจะละสังขาร ท่านก็ใช้จิตของท่านไปอำลา หลวงปู่จันศรีจันททีโป แห่งวัดโพธิสมพร ไปบอกว่าผมมาลาท่าน ผมจะไปนิพพานแล้วนะ ให้ท่านอยู่ดูแลหมู่คณะนะ พอวันรุ่งขึ้นหลวงปู่จันศรีก็ได้ยินข่าวว่าองค์หลวงตามหาบัวละสังขารแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลวงปู่จันศรีท่านเล่าให้ฟังตอนที่ท่านเทศน์ในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงตามหาบัว หลายปีมาแล้วตอนที่สมัยที่ครูบาอาจารย์ ผู้เป็นพระกรรมฐานศิษย์หลวงปู่มั่นห้ารูปท่านละสังขารพร้อมกันด้วยอุบัติเหตุเครื่องบินตกที่ปทุมธานีนั้น ครูบาอาจารย์ทั้งห้ารูปนั้นท่านก็ส่งจิตไปอำลาครูบาอาจารย์รูปอื่นๆเช่นกัน คาดว่าท่านน่าจะอำลากันหลายรูปอยู่ แต่ไม่ได้ยินข่าวว่าท่านเล่าให้ใครฟังว่าอย่างไรบ้าง ได้ยินแต่หลวงปู่สมชายทิตวิริโย พระอริยสงฆ์แห่งวัดเขาสุกิมรูปเดียวเท่านั้น ที่ท่านไล่เล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่า ครูบาอาจารย์ทั้งห้ารูป คือหลวงปู่บุญมา พระอาจารย์วัน พระอาจารย์จวน พระอาจารย์สิงห์ทอง และพระอาจารย์สุพัฒน์ได้มาบอกลาท่านเมื่อคืนนี้ว่าท่านจะพากันนิพพานในอีกไม่ช้านี้แล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีครูบาอาจารย์ที่นิยมอำลากันทางจิตอีกก็มีหลวงปู่เจี๊ยะจุนโท โดยหลวงปู่เจี๊ยะจุนโทนั้น ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้มีฉายาว่าผ้าขี้ริ้วห่อทอง ก่อนที่ท่านจะละสังขารเข้าสู่นิพพานนั้น หลวงปู่เจี๊ยะได้ส่งจิตของท่านมาอำลาพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งแถบจังหวัดจันทบุรี ซึ่งพระอริยสงฆ์รูปที่ว่านี้ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ จิตที่ส่งมานั้นเป็นแสงพุ่งมาอย่างกับลูกธนูลอยมาทางอากาศด้วยเสียงอันดัง แล้วก็มาหยุดอยู่ต่อหน้าพระอริยสงฆ์รูปที่ว่านี้ แล้วก็ปรากฏเป็นร่างของหลวงปู่เจี๊ยะจุนโทมาบอกว่าท่าน ผมมาบอกลาท่าน ผมจะนิพพานแล้วนะ พระอริยสงฆ์รูปที่ว่านี้ท่านก็กล่าวตอบว่าอ๋อ นิมนต์ครับนิมนต์ หลังจากนั้นก็ได้ยินข่าวว่าหลวงปู่เจี๊ยะท่านละสังขาร เมื่อถึงวันงานพระราชทานเพลิงศพ ท่านก็ได้เดินทางไปร่วมในงานนี้ด้วยเพราะหลวงปู่อุตส่าห์มาลาไม่ไปไม่ได้ ทีนี้ก็มาฟัง เรื่องราวของสมเด็จพระสังฆราชบ้าง สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรแห่งวัดบวรนิเวศนั้นท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่อยู่ในเมืองกรุง ท่านเป็นสหธรรมิกกับองค์หลวงตาพระมหาบัว ภูมิจิตภูมิธรรมท่านสูงส่งนะ แต่เนื่องจากท่านมีภารกิจมากเกี่ยวกับการปกครองคณะสงฆ์ มันจึงทำให้ท่านไม่ค่อยมีเวลาในการภาวนาแบบต่อเนื่อง จิตขององค์ท่านไปติดอยู่ในสภาวะอันละเอียด โดยยังไม่มีผู้ใดมาแก้ให้ท่านได้ และท่านก็ยังแก้เองไม่ได้ด้วย เวลาธาตุขันธ์ท่านเพียบหนักทำท่าจะอยู่ได้ไม่นานแล้ว องค์สมเด็จพระสังฆราชท่านก็ได้ส่งจิตไปอำลาพระอริยสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งท่านมีกระแสจิตสว่างไสวมากเป็นพิเศษ ทั้งๆที่ไม่เคยได้พูดคุยและทำความรู้จักกันมาก่อนเลย พระอริยสงฆ์รูปที่ว่านี้ ท่านเห็นว่าสมเด็จพระสังฆราช ยังติดในสภาวะอันละเอียดอยู่นิดเดียว ท่านจึงขอโอกาสแก้สภาวะนั้นให้ เมื่อสมเด็จพระสังฆราชเปิดโอกาสแล้วท่านจึงแก้สภาวะให้ แก้จนกระทั่งสมเด็จพระสังฆราชสามารถหลุดจากสภาวะนั้นได้ จิตประจักษ์แจ้งนิพพานเต็มๆหลังจากนั้นไม่นาน สมเด็จพระสังฆราชท่านก็ละสังขารทันที พระโลหิตและพระเกศาของท่านก็กลายเป็นพระธาตุดังที่เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ไปแล้ว แอดมินคิดว่าเรื่องที่ครูบาอาจารย์ได้อำลากันทางจิตนั้นน่าจะมีเยอะกว่านี้แน่นอน แต่แอดมินก็ยังไม่มีข้อมูล จึงขอนำมาเล่าสู่กันฟังเท่าที่จะพอมี จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเป็นสิทธิของท่านผู้ฟัง จะให้เอาแต่หลักฐานที่เป็นรูปธรรมแบบวิทยาศาสตร์มาแสดงมันก็ไม่ใช่พุทธศาสตร์เสียแล้ว ขอบอกว่าวิทยาศาสตร์นั้นยังล้าหลังพุทธศาสตร์มากมายนัก เปิดตาเปิดใจพิสูจน์ตามหลักแห่งจิตตภาวนาสิแล้วคุณจะหายสงสัย ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องปู่ดอน station ช่องเล็กๆช่องนี้ให้ด้วยนะครับถ้ายังไม่กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้แอดมินขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ